เฮ้ย มันมันมันหยั่วไหมมันหยั่วมันหยั่ว มันหยั่ว ไก่แจ้เว้ย เพิ่งสิเคยได้พ้อไก่แจ้ว่ะ หึ หึ เบิ่งท่า นี่ ไปใส่วะไก่แจ้วะ หึ เดี๋ยวเด้ ไป ไปลูก ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอา ว้าวว้าว คุณแม่ คงนึกในใจอะเดินมาพี่เดินมาพี่ เดินมาเดินมา
วี กุ๊ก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  โอ้โหมีเอียงคอตามด้วย ไก่ไปมุมนู้นน่ะ ข้าวหนูเป็นเพชฌฆาตไม่ได้นะครับ
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เล็กไม่ไหว
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
เล็งใหญ่เลยใช่ไหม กดหยุดพอดีเลยเมื่อกี้จังหวะพุ่ง
มันรอให้เราเผลอ
อืม ถ้าห้องดังไงล่ะ เดี๋ยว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  อืม
มามานี่มานี่มานี่โอ้
นั่นไหมมันมันหยั่วไหมมันหยั่วมันหยั่ว
เอาทางไหนดี
มันหยั่ว หรือทางนี้วะ หืม
ไก่แจ้ทั้งสองฝั่งเลยอ่ะ
เบอร์ มาแม่มาแม่
พร้อมขนาด มามาเดี๋ยวพาไปไล่
อืม
ดูหัวเนี่ยมีแต่ดอกหญ้าแล้วนั่นน่ะ
ไม่บ่ไปไหนล่ะครับสีท่ามันมองนี่ล่ะครับ
เล็งเล็งรอให้เผลออย่างเดียว
อืม
ไม่ใช่ไก่นะอย่าเผลอคนนะอย่า
ใช่ปะ มาแม่ มาแม่
เลือกไม่ถูกแล้ว ดูหัวมีแต่ฝุ่น
นั่นน่ะเว้ย
เว้ย โอ้
มาแม่ มาแม่เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเมย
หยุดหยุดไม่เอา
พร้อมพุ่งแล้วครับพร้อมพุ่งแล้วครับ
พอแล้ว พอแล้วไม่มีตังค์จ่ายแล้ว
ไปก็ได้วะ ไปก็ได้วะเฮ้ย
เร็วทางนี้
หวนหวยคนเด้ หมาสิไล่ไก่ไหม
มีน้ำแข็งให้แล้ว อ่าโอ้ไก่ก็มายั่วแล้วเกิน มันยั่วเหรอ ไก่มายั่วเหรอ
อย่านะอย่านะเหรอแล้วข้าวอย่านะ ไหนวะ ต้นข้าวไปไล่ไก่ชาวบ้านนะคะ เฮ้ย ปล่อย ปล่อย
ไป
ปล่อยลูก เบ้ยนั่นนะบอกอยู่
โอ้ปากแข็งมากเลย
ว่าอย่าปล่อยมัน เต้าปล่อยลูก
ไป ปล่อยเขาไป
ปล่อย
โอ้ย ขนเต็มปาก ตื่นได้แล้วลูก
ได้ไหมน่ะ
หยุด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  หยุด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 
เจ็บปะน่ะ
โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะ
หอมไหม
นี่อย่า
เขาตกใจอยู่
ตายบ่ล่ะ
บ่ What
ปล่อยปล่อยไว้ในป่าปะน่ะ เดี๋ยวก็ของเขาไม่เห็น
มา เฮ้ยนี่ มาแม่ ไหนดิเช็คอาการไก่ดิ เช็คอาการไก่สิ
กลัวแล้วเนี่ย
เบา น้องไก่น้องไก่ไม่เป็นไรนะฮะ หยุด เผลอนิดเดียว เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้ กินน้ำแข็งย่อมใจก่อนครับ
เปล่าหรอกดึงเสาปูนด้วยมือเจ็บด้วย
อืม อืม
ดึงเสาปูนหลบนี่
ถ้าปล่อยนี่เรียบร้อย บันเทิงอีกรอบ โอ้ยกินแบบประชดเลยอ่ะ อือหือแบบเหม็นเขียวมาก